ถ้าเราพูดถึงเกมยิงปืนครับ skill play ก็คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนได้รับชัยชนะ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนไม่ค่อยคำนึงถึง นั่นก็คือ map หรือว่าแผนที่นั่นเองครับ เพราะถ้าเรารู้ map หรือว่าแผนที่นั้นๆได้ชำนาญกว่าคนอื่น เราก็จะรู้มุมดักยิงได้ดีกว่าคนอื่นนั่นเองครับ และแต่ละเกมก็มี map และแผนที่ไม่เหมือนกันครับ ยกเว้น XSHOT นะครับที่ไปก๊อป map Counter มา <coughs> ผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วกัน โอเคครับ เราก็มาเข้าเรื่องของเราเหมือนเดิมกันดีกว่า ถ้าพูดถึงเกม เอส เอฟ ครับ คุณนึกถึง map อะไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าคุณน่าจะนึกถึง map เซี่ยงไฮ้นะฮะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ กูก็ไม่รู้ว่าพวกมึงนึกถึง map อะไรกัน ถ้าพูดถึง พี บี ก็คงหนีไม่พ้นหอสมุดครับ หรือจะเป็น Burning Hall แต่ถ้าพูดถึง XSHOT ฮะ map ที่เป็นตัวชูโรงก็คงไม่พ้นวิหารฟาโรห์ท่าเรือสินค้า หรือจะเป็นโกดังอาวุธอาเดน แต่บางทีครับ แน่นอนว่าการที่เกมอัปเดต map ใหม่เข้ามา ถ้า map ใหม่นั้นน่าสนใจจริงๆ map เก่านั้นก็โดนกลบหายหมดครับ วันนี้ผมก็เลยจะมานำเสนอ ห้า map ของเกม XSHOT ครับ ที่ค่อนข้างจะมีผู้เล่นเยอะมากในสมัยก่อน แต่ณปัจจุบันคนเล่นแทบจะน้อยมากครับ จะมีด่านอะไรกันบ้าง ก็ชมในคลิปนี้กันเลยครับ อันดับที่ห้าครับ ผมขอยกให้กับด่านนี้เลยนะครับ ฟาร์มวิกลจริต เอาจริงๆถ้า map มันเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่อยากเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่าแต่ก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน โอเค มาเข้าเรื่องกันครับ ด่านนี้นะครับ ได้รับความแพร่หลายและนิยมมากนะครับ ในสมัยก่อน แต่ณปัจจุบันแทบจะไม่เจอคนเล่นเลยนะฮะ และเหตุผลนะครับที่มันได้รับความนิยมแพร่หลายมากนะครับ ก็คือปืนทุกกระบอกครับ แม่งวิ่งไวทุกกระบอกอะแต่ว่ามันจะสุ่มเอานะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไม้ บอมซีรู หรือลูกซองบัก หรือว่าปืนเลเซอร์ หรือจะเป็นปืนบั้งไฟครับ แต่ณปัจจุบันก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากมายแล้วครับ เพราะจริงๆผมว่าของวิ่งที่เราใส่กันทุกวันนี้แม่งก็เร็วกว่าพวกนี้ละ ด้านนี้ผมคงไม่ได้วิจารณ์อะไรมากมายครับ เหมือนมารีวิวให้ฟังกันมากกว่า เราไปดูอันดับที่สี่กันเลยครับ ด่านที่สี่ครับ ได้แก่ด่านโรงงานอาวุธครับ ด่านนี้นะครับจะได้รับความนิยมในสมัยก่อนก็คือจะเป็นด่าน deathmatch นะฮะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นมีดหรือว่าจะเป็นปืนนะครับ ส่วนใหญ่ในสมัยก่อนก็จะเอาปืนมายิงกัน ก็จะเป็นด่านรีวิวปืนด้วยนะครับสำหรับด่านนี้ หรือว่าจะเป็นด่านปั๊มผีสาวพยาบาท ปั๊มของ ปั๊มเงิน หรือปั๊มอะไรต่างๆ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งด่านครับที่มันฮิตมากในสมัยก่อน แต่ว่าในสมัยนี้ผมก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะ นานๆทีจะเจอทีครับสำหรับด่านนี้ และอันดับที่สามครับ ก็คงหนีไม่พ้นด่านนี้ครับ เมืองแห่งสงคราม ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าแต่ก่อนแบบนี้มันคือตัวชูโรงของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คนเล่นเยอะมากครับ จนกระทั่งทางผู้พัฒนาครับ ไป modify ด่านนี้เป็นด่านของมัมมี่ตอนกลางคืนครับ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับสำหรับแบบนี้ ผู้เล่นเก่าอย่างเราก็รู้ๆกันอยู่ ปัจจุบันครับ map มัมมี่อาจจะมีให้เห็นอยู่บ้างประปรายครับ แต่ว่า map ธรรมดาเนี่ยผมไม่เจอคนเล่นเลยนะครับ อ่ะเราไปดูอันดับที่สองกันต่อเลยครับ อันดับที่สองอ่ะผมให้ด่านนี้เลยนะครับสำหรับด่านวิหารริมน้ำถูกเอาไปทำเป็นหลายอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านคฤหาสน์แค้นนะครับที่จะมีผีนะครับตัวผู้หญิงอ่ะมาไล่ตบเรานะครับหรือว่าจะเป็นด่านซ่อนหานะครับที่ในยุคนั้นก็ได้รับความนิยมมากเลยนะครับสำหรับด่านนี้เป็นอีกหนึ่งด่านที่น่าเสียดายมากครับแต่ผมว่าแม่งด่านโคตรสวยเลยนะแต่ปัจจุบันนะครับด่านนี้สำหรับโหมดซ่อนหาก็ทาง จี เอ็ม ก็ได้ทำการเอาออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกด่านหนึ่งครับด่านเนี้ยผมก็จำชื่อไม่ได้เลยนะครับว่ามันชื่อว่าด่านอะไรแต่คือตอนที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะคือกระแสได้ความนิยมเนี่ยคือดีมากครับ คนเล่นเต็มเซิร์ฟเลยอะรวมถึงผมด้วยนะครับผมก็ชอบเล่นแบบนี้เหมือนกันถือว่าเป็นแบบที่โคตรน่าจดจำครับสำหรับเกม XSHOT ตอนนี้ก็ไม่มีให้เล่นแล้วนะครับและสุดท้ายครับเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งครับทุกคนนั่นก็คือแบบนี้นั่นเองครับสถานีอวกาศก็แบบนี้ก็จะเป็นโหมด Ghost นะครับในสมัยนั้นครับแบบนี้คือตีคู่กับด่านสถาบันวิจัยเทคโนโลยีเลยนะครับอารมณ์ก็จะประมาณแบบมีครึ่งต่อครึ่งอะสมมุติถ้าด่านสถาบันวิจัยเทคโนโลยีมีหกด่านด่านนี้ก็จะมีประมาณห้าด่านหรือหกด่านเท่ากันพอลักษณะของแบบนี้คือใกล้เคียงกันมากครับแต่ ห้าหก ปีให้หลังมานี่คือผมไม่เจอคนเล่นเลยนะครับสำหรับด่านนี้ด่านนี้ก็น่าจะขึ้นหิ้งไปที่เรียบร้อยครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจัดอันดับได้ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับก็โอเคถ้ามันถูกใจหรือว่าเพื่อนๆแบบคุ้นกับอะไรแบบไหนบ้างนะครับหรือว่าเคยเล่นแบบไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมจัดอันดับอะไรอีกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะนั่งอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ